สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูนกและคุณครูอะไรเอ่ยคะ
คุณครูยักษ์ค่ะเด็ก
ค่ะ เราทั้งสองคนคนก็มาพบกับเด็กๆกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของเล่นของใช้กันนะคะ หน่วยย่อยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธีค่ะ
ๆอ่าใช่แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมา สอนเกี่ยวกับการเล่นของเล่นให้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่คุณครูจะบอกเด็กๆว่าการเล่นของเล่นให้ถูกวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปรับชมเพลงเล่นกันดีๆ จากพี่กุ้งกิ่งก่อนนะคะเด็กๆ
ลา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  มีตุ๊กตาหนึ่งตัวเราจะเล่นด้วยกันอย่างไร จะเล่นกันดีๆไม่แย่งกัน เธอกับฉันเรามาชวนเต้นรำดีไหม เต้นตามทำนองแสนเพลินใจ ลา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  มีตุ๊กตาหนึ่งตัวเราจะเล่นด้วยกันอย่างไร จะเล่นกันดีๆไม่แย่งกัน เธอกับฉันเรามาชวนเต้นรำดีไหม เต้นตามทำนองแสนเพลินใจ ลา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 
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงเล่นกันดีๆของพี่กุ๋งกิ่งกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็มาเรียนรู้การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธีกันนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้าง และเด็กๆจะได้กลับไปเล่นกันอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ
ใช่
การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธี มีดังนี้เลยนะคะเด็กๆ ลูกบอลนะคะ วิธีเล่นที่ถูกวิธี ใช้ในการเตะนั่นเองค่ะ ไม้บล็อกนะคะ วิธีการเล่นที่ถูกวิธีนะคะ ใช้ต่อตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ชุดลำลองเครื่องครัว วิธีการเล่นนะคะ ใช้เล่นจำลองการทำอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบวิธีการเล่นแล้วนะคะ เด็กๆ นี่ก็เป็นแค่วิธีการเล่นของเล่นอย่างถูกวิธีแค่บางส่วนนะคะ คุณครูก็อยากฝากให้เด็กๆ ไม่ว่าจะเล่นของเล่นชนิดใด ก็อยากให้เด็กๆเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ ไม่ปาหรือโยนของเล่นนะคะเด็กๆ หรือไม่ ห้ามแย่งของเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้ของเล่นของเด็กๆชำรุดหรือพังง่ายนะคะ และอีกอย่างนะคะเด็กๆ ห้ามนำของเล่นเข้าปากโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะบางทีของเล่นอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่นะคะเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆท้องเสียได้นะคะ เมื่อเอาเข้าปาก
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ จากการที่เด็กๆได้รับชมนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆได้เล่นของเล่นของตัวเองอย่างไรกันบ้างคะ เล่นถูกวิธีกันหรือเปล่าคะ แล้วคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ ส่งนะคะ คลิปภาพหรือว่ารูปถ่ายของเด็กๆ ที่เด็กๆได้เล่นของเล่นของตัวเองนะคะ อย่างถูกวิธีแล้วก็เป็นของเล่นที่เด็กๆโปรดด้วยนะคะ
อ่านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ มีเรื่องที่จะมาให้เด็กๆเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อไปในหน่วยการเรียนต่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ